ครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับ การลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับเนื่องจากการลงทุนกับ forex จะมีความเสี่ยงแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะได้มานำเสนอเกี่ยวกับโบรกเกอร์อีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับซึ่งชื่อว่า forex4you นะครับ forex4you นะครับถือว่าเป็นอีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับที่ มีการเทรดเป็นจำนวนมากนะครับผมเรามาดูส่วนประกอบของหน้าจอในส่วนของ forex4you นะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับว่ามีโปรโมชั่นยังไงมีแพลตฟอร์มเป็นยังไงนะครับการเรียนรู้ยังไงนะครับผมแล้วก็ forex4you นะครับถือว่าเป็นอีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับที่ได้รับความสำเร็จในประเทศไทยแล้วก็ลาวแล้วก็มาเลเซียนะครับแล้วก็พร้อมกับค่าเงินสุดพิเศษนะครับสำหรับ CEO forex4you นะครับมีการแสดงของซูเปอร์แสดงชื่อดังนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ประชาสัมพันธ์ของ forex4you นะครับ เรามาดูในส่วนของการเทรดนะครับข้อมูลทั่วไปนะครับการเทรดนะครับการเทรดสำหรับ forex4you นะครับ การเทรดสำหรับ forex4you นะครับถือว่าเป็นเครื่องมือนะครับอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับเนื่องจากว่า มีความเหมาะสมนะครับสำหรับ นักลงทุนนะครับที่ต้องการลงทุนกับ forex นะครับเนื่องจากว่ามี รูปแบบบัญชีนะครับประเภทบัญชีที่ มีความตามความตรงตามความต้องการของนักลงทุนนะครับผมเนื่องจากว่า forex4you นะครับถือว่าเป็นอีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Client Fix นะครับแล้วก็ Classic Fix นะครับแล้วก็ Client Pro Classic Pro นะครับ Classic Standard นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับความเร็วในการส่งคำสั่งนะครับความเร็วในการส่งคำสั่งนะครับแล้วก็ average นะครับ average สูงสุดนะครับก็คือ1ต่อ 2,000 นะครับแล้วก็เงินฝากขั้นต่ำนะครับเงินฝากขั้นต่ำนะครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่0ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับผมในการฝากเงินเข้ามานะครับผมแล้วก็สัญญาณในการซื้อขาย1หลอดต่อ 1,000 นะครับ1หลอดต่อ 1,000 นะครับเก็บทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็คำสั่งขั้นต่ำก็คือ 0.01 หลอดนะครับแล้วก็ fix spread นะครับ fix spread คือ2 pip นะครับถือว่าเป็น อีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับที่มี spread นะครับต่ำมากเลยนะครับ pip ในการ spread นะครับค่า spread ต่ำมากเลยนะครับแล้วแต่ว่าโปรโมชั่นของเพื่อนๆที่จะเลือกเข้ามานะครับไม่มีคอมมิชชั่นนะครับ สำหรับประเภท Create Fix นะครับแล้วก็ Classic Fix นะครับจะไม่มีค่าคอมมิชชั่นในการซื้อขายนะครับผมแล้วก็ในส่วนของจำนวนออเดอร์สูงสุดก็คือ500ออเดอร์นะครับผมก็ ใช้บริการ Share for you อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Share for you นะครับ น่าจะเป็น คล้ายๆในส่วนของเป็นแพลตฟอร์มนะครับผมโอเค เพื่อนๆสามารถเลือกเปิดบัญชีได้เลยนะครับว่าบัญชีประเภทต่างๆเป็นเช่นไรนะครับ ใน forex4you นะครับเทรดได้ทั้ง MT4 แล้วก็ MT5 นะครับผม ได้ทั้ง2นะครับได้ทั้ง2เลยนะครับจะเทรดมากหรือเทรดน้อยได้ทั้งนั้นนะครับก็คือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะเปิดบัญชีประเภทไหนนะครับได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ส่วนแบ่ง เพิ่มอีก8 USD ต่อล็อตนะครับจากShare for you อันนี้ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะครับเพื่อสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็การออกคำสั่งซื้อขายต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มมีตัวไหนบ้างนะครับOverview นะครับเป็นแพลตฟอร์มทั้งหมดเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของ Overview นะครับในส่วนของ Overview นะครับแพลตฟอร์มในการเทรดก็ได้แก่เทรดที่สามารถเทรดผ่านแอปพลิเคชันผ่านมือถือได้นะครับก็คือแชร์ forex4you Mobile App นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ Mega Trade Flow นะครับคือสามารถเทรดในส่วนของ PC นะครับแล้วก็ ที่เป็นมือถือที่เป็นรูปแบบ Android นะครับ แล้วก็ forex4you Web Trader นะครับอันนี้ก็คือเทรดผ่านเว็บแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ forex4you Desktop นะครับนี่ก็เทรดผ่าน Desktop นะครับผมก็คือสามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นการติดต่อสอบถามนะครับผมอันนี้ก็แพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่ผมได้ทำการอธิบายให้เพื่อนๆไปเนาะแล้วก็การเรียนรู้นะครับการเรียนรู้ต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับการสัมมนา รูปแบบต่างๆนะครับมีสัมมนา ในรูปแบบไหนนะครับก็จะสามารถแสดงขึ้นมานะครับว่า มีการสัมมนา ที่ผ่านมาที่ไหนครั้งถัดไปเท่าไหร่นะครับวันที่เท่าไหร่นะครับก็จะแสดงขึ้นมาวันนี้นะครับ วันนี้มีการ ที่ เมืองไทยนะครับที่กรุงเทพนะครับผม อันนี้เวียงจันทร์จัดที่ลาวนะครับอันนี้จัดที่กรุงเทพนะครับผมอันนี้ก็คือ การสัมมนาต่างๆนะครับผมสามารถเข้าไป สัมมนาได้เลยนะครับการเปิดบัญชีง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆคลิกที่เปิดบัญชีนะครับ จากเปิดบัญชีนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกรอก username password เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแสดงในส่วนของ dashboard ขึ้นมานะครับ dashboard ก็ประกอบไปด้วยแผงควบคุมนะครับ ส่วนของการจัดการเงินทุนนะครับการแข่งขันต่างๆนะครับพื้นที่สำหรับ partner นะครับเครื่องมือช่วยในการวิเคราะห์นะครับแพลตฟอร์มในการเทรดนะครับการบริการลูกค้าต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม forex4you นะครับผม รูปแบบต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับ EP หน้านะครับผมจะได้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับการติดตั้ง MT4 MT5 นะครับแล้วก็การเข้าเทรด การเปิดบัญชีนะครับการเข้าสู่ระบบเป็นเช่นไรนะครับอันนี้ก็ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ forex4you นะครับเพื่อนๆสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับ forex4you นะครับ forex4you นะครับมีที่ตั้งอยู่ในประเทศไหนนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมานะครับผม มีบัญชีเปิดแล้วเท่าไหร่นะครับคำสั่งในการซื้อขายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ช่องทางในการฝากและการถอนนะครับภาษาที่ใช้บริการลูกค้าระยะเวลาที่ เปิดบริการแล้วกี่ปีนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับผมเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆสามารถศึกษาเกี่ยวกับโบรกเกอร์นี้ได้เลยนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะเป็น ไทม์ไลน์ต่างๆ ที่เป็น year นะครับ ลักษณะเป็นปีนะครับ แล้วก็จำนวนผู้เปิดบัญชีนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะครับผม เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ตั้งแต่ปี 50 ถึงปี 64 นะครับ อันนี้ก็ลักษณะ ความสำเร็จในแต่ละปีนะครับเท่าไหร่นะครับทำไมถึงเลือก forex4you นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ผมได้มาแนะนำเกี่ยวกับ forex4you ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเองนะครับ ว่าจะตัดสินใจในการสมัครเข้าใช้งานนะครับ ในการเปิดบัญชีเทรดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ต้องศึกษาแต่ละโบรกให้ดีๆนะครับ โบรกแต่ดีๆว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ โบรก forex4you ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำอะไรกับโบรกเกอร์ต่างๆ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมนี้ได้เลยนะครับ การลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ควรศึกษาแต่ละโบรกนะครับ ว่ามีทิศทางยังไงนะครับ ว่ามีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ ก่อนจะตัดสินใจเข้าสมัครเข้าใช้งานนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับผม